สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวสกุชชี่ที่ซื้อมาวันนี้นะคะ ชิ้นแรกจะเป็นอันนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้แล้วชิ้นต่อไปเป็นไข่นะคะ สโลทุกชิ้นนะ ตรงไหน มันเป็นแบบอันนี้เราจำได้นะหน้าตาแบบนี้มันคล้ายๆเป็นการ์ตูนเรื่องอะไรสักอย่างเนี้ยแหละ นี่เป็นสกุชชี่ของเรานะคะ ต่อไปเป็นหมีนะ เป็นหมีแบบสโลว์มาก
เอาไปเห็นชัดๆหน่อยสิ
ในถุงไม่ค่อยเห็นนะ ชิ้นนี้ก็สโลว์เหมือนกัน สโลว์ทุกชิ้น
บอกชื่อสิ
อันนี้เป็นหมีนะ แต่เราไม่รู้ว่าหมีอะไร อันนี้เราไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ แต่เราว่ามันเป็นขนมปังอาหารเช้า อันหลังจะสโลว์กว่า ต่อไปเป็นเมลอนบันขนาดไซส์กลาง สโลว์มากเลยอันเนี้ย เราแกะแล้ว แต่เราไม่เอาออกหรอก รูปยิ้มนะคะรูปผู้หญิง ชิ้นต่อไปไปชิ้นสุดท้ายแล้วนะ เต่านะคะ เต่าสีเขียวที่จริงมีหลายสีแหละ แต่เราเอาสีนี้น่ารักดี ข้างหลังก็สโลว์ วันนี้ก็หมดแค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์
ใช่
กด Subscribe นะคะ